สบายดีพี่น้อง มื้อนี้ไอดาสิพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งตลาดนัด เพราะว่าเฮาหยุดงาน ตลาดนัดนี่มันจะมีทุกวันอังคาร แล้วก็ทุกวันศุกร์จ้ะ อยู่คุ้ม 94 เครเตยเนาะจ้ะ นี่แหละ ตลาดนี่มันจะมีของที่ว่าเขาเจ้าขายประจำ และของที่ว่าเขาเจ้าสิเอามา เขาเลหลัง เอามาเลหลังนี่มันจะเป็นสินค้าที่แบบว่าดีๆ มีราคาสูงๆ แล้วเพิ่นก็เอามาเลหลังเนาะ เฮาก็ไปเลือกซื้อแบบนั้น อันที่ว่าเขามีขายกันประจำ 5 ยูโร 10 ยูโรหั้น เฮาบ่ซื้อ เพราะว่าคุณภาพมันบ่ค่อยดีพี่น้อง เฮาสิไปเลือกซื้อสินค้าที่มีแบรนด์ มีแบรนด์ที่แบบว่าดี สมมุติว่า คือเป็นเสื้อผ้าพวกนี้พี่น้อง ตัวหนึ่ง 120 เหรียญ ตัวหนึ่ง 100 เหรียญ ตัวหนึ่ง 80 90 จั่งซี้นะ เขาจะมาลดราคาเหลือ 20 30 แบบนี้ แต่ว่าเป็นของมียี่ห้อ แล้วก็เป็นของที่แบบว่ามันตกรุ่นมาแล้ว แต่ว่าเฮาก็สามารถค้นเบิ่ง บางทีมันสิมีที่แบบว่าสิ่งที่เฮาต้องการ แล้วก็คุณภาพดี แล้วก็ราคาย่อมเยาเด้อจ้ะ แบบพวกผ้าคลุมไหล่จั่งซี้เนาะ ปกติแล้วมันจะ 60 ยูโร แล้วเขาจะมาขายแต่ 20 ยูโรจั่งซี้ คือเสื้อแบบนี้พี่น้อง คือเสื้อตัวนี้นะ 130 ยูโรนะคะ มันสิหลุดลงมา บ่แม่นหลุด เพราะว่าเขาไปเหมาเอามาเลหลังหั้นนะ มันตกรุ่นว่าซั่นซะ แต่ว่าเฮาเบิ่งแล้วว่าเฮาสามารถใช้งานได้ต่อไป เฮาก็ไปเบิ่งคุณภาพดีๆ แบบ 30 ยูโร 40 ยูโร ประมาณนี้พี่น้อง แต่ว่าถ้าว่าเสื้อผ้าที่ว่าเขาขายทั่วไป 5 เออโร 6 เออโรหั้น ใส่ไปแล้วมันก็โอเค ใส่ก็ใส่บ่ดนบ่นานแล้วเอาถิ่มหั้นแม่นอยู่ แต่ว่าถ้าเป็นสินค้าราคาดีๆ นี่ แบบนี้นี่ คุณภาพยอดเยี่ยมพี่น้อง ไอดาก็ได้ตัวหนึ่งมา ใส่อุ่นแล้วก็ใส่นิ่มงามๆ พี่น้องเนี่ย เห็นไหมคะ ใส่โชว์ไปเลย ธรรมดาราคามัน 49 ยูโรพี่น้อง ทีนี้เขาจะมาแบบว่า แต่ว่ามันจะบ่มีทุกมื้อเด้พี่น้อง มันจะมีเวลาเฮาไปพ้อจังหวะที่ว่าเขาเอามาลดราคาหั้น เฮาก็โชคดีไป แต่ว่าบางทีไปก็บ่ได้พ้อเสมอไปนะคะ อันนี้คือแบบว่าเฮาไปเดินไปหาไปเลาะเบิ่ง ลางเทื่อเฮาโชคดีเฮาก็พ้อของดี แต่บางทีไปก็ไม่มีอะไร ดูอย่างอันนี้เด้อพี่น้อง อันนี้นะปกตินี่เขาจะขาย 19 เหรียญแม่นบ่ล่ะจ๊ะ ทีนี้เวลามันเบิดแล้ว คริสต์มาสอิหยังก็เบิดรุ่น ตกรุ่นมาแล้ว เขาก็จะเอามาเลหลังเนี่ย ก่อนคริสต์มาสเนี่ย เขาจะขายมัดหนึ่ง 5 ยูโร มีสี่ชิ้นเนาะ ตอนนี้เขามาขายยูโรเดียว เห็นบ่พี่น้อง เฮาก็ซื้อ ซื้อ ซื้อไว้ ใส่กล่องไว้ ไว้จัดงานปีหน้าก็ได้ แต่ว่าเป็นการลงทุนระยะยาว <laughs> <laughs> ลงทุนระยะยาวพี่น้อง แต่ว่าสำหรับปีหน้าเฮาก็พร้อมแล้วไง เฮาก็บ่ต้องไปซื้อจั่งซี้นะ อันนี้เสื้อผ้าที่เขาขายทั่วไปนี่ 5 ยูโร 10 ยูโรนี่ มันบ่สำคัญปานใดดอกพี่น้อง นี่เฮาสิไปเบิ่งเครื่องที่แบบว่าเฮาจะจัดงานวันเกิดงานแต่ง นู่นนี่นั่น เป็นจานกระดาษ เป็นหยังแบบว่าเอาทิ้งได้เลยแบบนี้นะ ทีนี้เฮาก็สิมาเบิ่งผ้า มันจะมีอินเดียขายผ้าเยอะมากพี่น้อง อย่างเป็นผ้าลูกไม้ ผ้าตัดเสื้อ หรือว่าผ้า เขาเอิ้นหยัง เฮ็ดเครื่องเฮือนเครื่องซานแบบเนี่ย อันนี้เป็นพวกลูกไม้พี่น้อง ลูกไม้นี่มีแต่อันดีๆ งามๆ โดยเฉพาะเวลาเฮาจะตัดชุดราตรี ชุดนั้นชุดนี้ แต่ว่าที่ฝรั่งเศสเขาบ่นิยมตัดกันดอกจ้าพี่น้อง แต่ว่าสำหรับผู้ที่มีฝีมือในการตัดเย็บนะคะ ก็ให้ไปซื้อตลาดตัวนี้มันถูกพี่น้อง มันมีไหม มันมีอันผ้าลูกไม้แบบทอง แบบเงิน แบบอิหยังเยอะแยะมากมายให้เฮาเลือก แล้วก็ราคาบ่แพงนะคะ ส่วนไอดาลางเทื่อไปลาวมาจั่งซี้ ไปไทยมาจั่งซี้ ซื้อเสื้อผ้ามาแล้วเฮาก็มาปักดิ้งปักหยังใส่ แล้วก็ออกงานได้เลย สบายมาก ราคาย่อม